สวัสดีวันแม่แห่งชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
รอบวันมาแล้ว สวัสดีชายจ้านะคะ เอาวันนี้แม่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่
ครับ
จ้า
นะคะ มาบอกเล่าเรื่องราวแขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะ เป็นคู่แม่ลูกนะคะ ที่คุณแม่เนี่ยเป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะคะ อาจจะมีภาวะหลงหลงลืมลืมนะคะ แต่ด้วยความที่เข้าใจคุณแม่ของลูกๆของคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ทำให้กลายเป็นคลิปไวรัลลงโซเชียลสร้างรอยยิ้มที่ลูกเนี่ยนะคะ ดูแลคุณแม่ที่อาจจะหลงหลงลืมลืม
ค่ะ
อ่าแต่กลับกลายเป็นสร้างรอยยิ้มและกำลังใจให้กับผู้ที่พบเห็น
อืม
คลิปเป็นยังไงไปชมกันก่อนเลยค่ะ
อ่าแม่เป็นคนสุดท้องใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วแล้วพี่สาวแม่มีลูกกี่คน
ที่ทองคำเหรอ
อ่า
เขามีแล้วเสียหมด
แล้วตัวแม่ล่ะ
ก็ไม่มีลูก
เอ้าแล้วยายเซ้งอ่ะ
เป็นพี่ชาย
เหรอแล้วเจ๊ดำอ่ะ
เป็น ลูกของพี่ชาย
เอ้า
เขาเรียกฉันอาโกอาโก
ยายเซ้งเนี่ยนะ
อืม เป็นลูกของพี่ชาย ฉันเป็นลูกสุดท้อง
แล้วแม่ก็ไม่มีลูก
ไม่มี
เอ้าแม่มีลูกตั้งแปดคนยายเซ้ง
แปดคนลูกเสียของแม่ฉัน
โอ้
ฉันนี่เป็นหมันเลย ไม่มีลูกเล
โอ้ โห
ย ลูก
เอาแล้วแล้วเนี่ยใครเนี่ยหนูเออหนูเป็นอะไรกะเป็นอะไรกันเราเป็นอะไรกัน
ทิพย์ เป็นหลานกัน หลานก็อาโก
เป็นไง
น่ารัก
ฉันเป็นหมัน
เออ
เออ
ฉันไม่มีลูก
เธอเป็นหลาน
<laughs>
เป็นหลานกัน เดี๋ยวต้องมาถามวันนี้ว่า
ครับ
คนที่มาด้วยเป็นใครนะคะขอต้อนรับคุณแม่วราและพี่บอย
เออเออเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณแม่ สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีจ้ะ
คุณแม่ วันนี้คุณแม่มากับใครคะ คนนี้ใคร
คนนี้หลานสาว
หลาน หลานสาว หลานสาวคนที่เท่าไหร่ หลานสาวคนที่เท่าไหร่จำได้ไหม
เขาเป็นลูกหัวปีอ่ะ
เป็นลูกหัวปี
ลูกหัวปี
อ่า แสดงว่ามีหัวปีแล้วก็ต้องมีท้ายปี ใช่ไหมคุณแม่
ใช่ใช่
อ่าคุณแม่อายุเท่าไหร่ล่ะคะตอนนี้
หกสิบ
หก
อ๋อแม่หกสิบ
เออเออเป็นไง
หยุดไว้ที่หกสิบนะใช่ไหมฮะ
นะดีนะ
ยัง at heart
ยังสาวอยู่
เออ
ยัง at heart เออแต่ต้องอธิบายคนดูให้พี่บอยถามพี่บอยละกันนะคะ
เออ ครับครับ
ในข้อมูลว่าจริงๆแล้วคุณแม่อายุประมาณเท่าไหร่ล่ะคะตอนนี้
ค่ะ เออคุณแม่อายุเก้าสิบสี่ค่ะ
โอ
โอ้โหย้อนวัยแต่ถ้าพูดว่าคุณแม่หกสิบก็ดูไม่นี่ฟัน
้
นี่
ยังแข็งแรง
<laughs>
ใช่ไหมไม่มีฟันปลอม
ฟันบนล่ะฟันบนแม่
เฮ้ยจริงป่ะ
แล้วฟันบนแล้วจ้ะแม่จ๋า
เฮ้ย
ฟันเต็มปาก
ฟันแข็งแรงจริง
ฟันเต็มปาก
ฟันยังเต็มปากอยู่
ฟันแท้
ฟันแท้เลย
เลย
ฟันแท้
โอ้โห
ไม่ต้องใส่ฟันปลอมเลยเหรอฮะ
ไม่
และจะ
ไม่มีฟัน
เคยไม่เคย
มาบอกเก้า
ปลอม
ใส่
สิบมันไม่ได้จะบอกเก้าสิบกว่าไม่
เออ
ว้าว
ได้นะคุณแม่ อายุเท่าไหร่สรุป
ปีมาแม่
อ่าอายุ
ปีมาแม่ปีมาแม่ไปเลยปีมาแม่ไปเลยนะคะแล้วก็เอาจริงที่ตามข้อมูลจริงพี่บอยเป็นเป็นลูกของคุณแม่นี่คนที่เท่าไหร่คะ
<laughs> เออ ครับ
คนที่หกค่ะ
คุณแม่มีลูกกี่คนคะ
แปดคน
โอ
แปดคน่
อ้า
นี่คุณแม่มีลูกแปดคนแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือมีการคุยกันและเรียกพี่บอยว่าเป็นหลาน
ค่ะก็บางบางจังหวะ
ใช่ไหมคะ อ่าฮะ
อ่า
อ่าบางจังหวะการดูแลจริงๆแล้วคุณแม่นี่คือเป็นอัลไซเมอร์มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณเจ็ดปีค่ะ
เป็นเจ็ดปีเออแรกๆที่ที่เรารู้ว่าเอ๊ะคุณแม่นี่น่าจะเป็นอัลไซเมอร์นี่คือนี่ยกนิ้วเจ๋งเออจากอะไรคะเออ
อืมอืม เยอะ อาการเอออาการเป็นยังไงครับ
จากอาการเริ่มเลยคือถามซ้ำ
อืม
สมมุติเราบอกว่าเออแม่ไปพรุ่งนี้นะสมมุติอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้มักไม่มาไอ้มักอะ
มาร์คไม่มา
<laughs>
พี่มาร์คไม่มาเหรอคะ
นู่นไงนู่นไง
นั่นไง
นี่ไงมาร์คอ๋อพี่
โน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 
อ๋อคุยวันนี้
มาร์คมาพี่มาร์คเป็นใครพี่มาร์คเป็นใครแม่
กองเชียร์เยอะวันนี้
พี่มาร์คเป็นใคร
พี่มาร์คเป็นใคร
เป็นหลานสาว
เป็นหลานสาว
และจริงๆพี่มักเป็น
<laughs> แล้วจริงๆพี่มาร์คเป็นใครฮะ
ลูกค่ะ
คนที่
คนที่สี่คนที่สี่
สามสาม
สาม
สาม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 พอดีมีเยอะ
สามฮะ
วันวันนี้มากันกี่คนนะคะพี่บอยวันนี้กองเชียร์เยอะมากเลยนะ
ลูก ลูกคุณแม่เยอะลูกคุณแม่เยอะ
มีลูกพี่สาวคนโตอยู่ไหนอ่ะเนี่ย
คุณแม่
พี่สาวคนโตอ๋อมีพี่สาวคนโต
พี่สาวคนโต แล้วก็มาเจ๊มาร์ค
เจ๊มักไง
แล้วก็อันนี้ลูก
แล้วก็พี่มาร์ค
ลูกสองคนของพี่มาร์คนี่เป็นหมอคนนึงนะคะนี่หมอโบ
ลูก อ๋อ
อ่านี่นี่
อยู่ที่
อันนี้พี่สาวคนโตและนี่พี่มาร์คพี่มาร์คชุดขาวนะคะ
นี่นี่
ค่ะ
นี่นี่มาเจ๊ดำ
และนี่คือหลานนี่หลาน
ตอนนี้
อันนี้หลาน
แล้วสอง
ด้านนี้
หลานจริง
แม่คุณแม่แล้วสองคนนี้ใครนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ยืนโบกมือเนี่ยเนี่ยยืนโบกมือเนี่ยชื่ออะไร
สองมือ ชื่ออะไร
หลานสาว
เออ
หลาน
อืม
หลานเหมือนกัน
หลานลูกของพี่ชายนี่ก็ลูกของพี่ชายไงได้เนี่ย
อ๋อ ลูกของ
เนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ
เป็นหลาน จำได้ว่าเป็นหลานแต่เป็นลูกพี่ชาย
เออ เออ
ๆอ่า
เออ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 
อ่าอ่าอ่า
แต่จริงๆไม่ใช่ก็คือเป็นหลานแท้ๆของคุณแม่เออ
แต่ก็ยังอยู่ในครอบครัวนะ
ครับ
น่ารักอ่ะเห็นบอกคุณแม่ชอบอาบน้ำ
อ๋อคือเขาเขาเขาจะรู้ว่าวันหนึ่งเขาจะต้องอาบน้ำสองรอบอะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับ
ค่ะอันนี้คือสิ่งที่คุณแม่จำได้และเป็นกิจวัตรที่ต้องทำ
พอตอน หาจำได้ แต่ว่าเขาความที่เป็นอัลไซเมอร์เขาจะไม่รู้เวลาเราจะให้เขาอาบประมาณสองทุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
แต่เขาเอาละพอเริ่มคึ้มๆหน่อยสามโมงเย็นสี่โมงเย็นเอาละไปอาบน้ำได้แล้ว
อ๋อ
คือ อาการของเขาคือจะแทนที่จะพูดรอบเดียว
ค่ะ
ครับครับ
ตั้งแต่บ่ายสามจนถึงสองทุ่มเดี๋ยวก็
ก็จะพูดวนอยู่อย่างนั้นเหรอฮะ
แล้วพี่บอยทำยังไงล่ะคะ
เออ แล้วก็หาเรื่องให้เขาเบนเบนเบนความสนใจ
เบนเบนเบนความสนใจ
อ่า
อ่าให้เขาเล่นเกมมั่งเอาเอาเครื่องนวดมานวดให้เขา
ค่ะ
อ่า
หรือว่าชวนคุยให้แม่เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้
อ๋อ ไปเรื่องอื่นก่อนเลย
ไปเรื่อยเลย
ให้แกว่าเออจะได้ไม่ไม่มาถามซ้ำย้ำว่าจะจะอาบน้ำ
ค่ะแต่พอแกนึกได้
อ๋อ
ก็
ก็พูด
มาอีกค่ะ
เออ
แถวนั้นลูกหลานสาวทั้งนั้นเลย
ยังไง
อ๋อหลานสาวทั้งนั้นเลย
แถวนั้นหลานสาวทั้งนั้นเลย
คนนั้นคนนั้นคน
หลานไม่แล้วคุณแม่ไม่มีลูกเหรอ
ลูกสาว นี่หลานนี่ลูก
เออ
ไหนคนไหนลูกคนไหนลูก
คนไหนลูก
นี่ไว้ผมยาวน่ะ
ไว้
อ๋
เออ
ผมยาวลูกอ่
อ
นั่นหลานหลานสาว
า คนผมสั้นหลานสาว
ผมยาวกับหลานสาว
อ๋อ ผมยาวก็หลานสาว
วันนี้วันนี้สามคนขออนุญาตสมัครเป็นหลานเพิ่มได้ไหมคะ
เป็น ทางนี้ทาง
ได้ไหม
คุณแม่สามคนขอสมัครเป็นหลาน
นี้เป็นหลานได้ไหมฮะ
หนูเป็นหลานด้วยได้ไหม
เพิ่มได้ไหมคะ
ได้จะได้อายุยืนยืน
ได้เนอะ
อ๋อ
จะได้อายุยืนยืนสา
ร้อยปีเลย
ขอบคุณค่ะเห็นไหม
ร้อยปีเลย
ได้พร
ร้อยปี
โอ้ยแม่ให้พร
วันแม่เลย
ฟันเต็ม
เออ
เออ
ปาก
เออ
ฟันเต็มปากอันนี้สำคัญนะกินอะไรก็อร่อย
ใช่ใช่
จริงจริง
ถูกไหม
ใช่
ถูกไหมคะเออแล้วทำไมหลายๆคนน่ะชอบ
จริง อืม
อืม
ดูคลิปของพี่บอยที่ที่ถ่ายคุณแม่แล้วดูรู้สึกว่าพี่บอยอ่ะเป็นคนดูแลแบบผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่ไม่หงุดหงิดเลย
เนี่ยหลานสาวลูกสาวทั้งนั้นน่ะ <chuckles> แถวนั้นน่ะแถวนั้นน่ะ
อ่าหลานสาวลูกสาวทั้งนั้นนี่
ใช่ทั้งนั้นแหละ
นี่ใช่ทั้ง
อ่าอ่าอ่า
อ่า
นั้นแหละเออชื่นใจเนาะคุณแม่เนาะ
เออ อืม เออ
เขาดูแลดีไหมดูแลดีไหม
ดูแล
ดูแล
ดูแลเนาะเอ
อ่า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 
อนี่ปลื้มใจ
ไม่คือเพราะว่าพื้นฐานเขาเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้ว
อ๋อคุณแม่เป็นคนอารมณ์ดีอยู่
อ๋อ
ค่ะ
แล้ว
พี่บอยมีหงุดหงิดไหมฮะ
คุยเก่ง ตัวเองใช่ไหมคะ
อืม
ก็มีบ้างแต่ว่าไม่เคยแสดงออก
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะอะไร
มันอะไรอะกั้นเอาไว้อะเก็บไว้
วิ
อืม
ข้างในอะเก็บไว้
อืม
เจแต่จริงๆเราก็เหนื่อยนะใช่ไหมพี่บอย
ข้างใน ใช่ในใจเรารู้
อืม
อ่าฮะ
แต่ว่าพอเหมือนกับว่าอย่างนี้ปุ๊บพอเปิดมาก็ยิ้ม
เออ
อ๋อ
เพราะว่าไม่อยากให้คุณแม่เสียใจด้วยไหมคะ
ใช่
อืมเพราะเคยมีเรื่องทำให้พี่บอยเสียน้ำตา มาแล้วจากการช่วงแรกๆที่ต้องมาดูแลคุณแม่
ใช่
ตอนนี้ก็รู้สึกยังลื่นๆขึ้นมาเลยอะไรอยู่ในใจพี่บอยเอ่ย
ใช่ อืมก็คือช่วงที่เขาเป็นอ่ะแต่เขาเหมือนกับว่าลืมอะไรไปแล้วอะแต่เขาก็ยัง
อืม
ยังมีอารมณ์ที่แบบยัง <tsk> รู้สึกอ่ะอย่างเช่นอย่างเวลาเขาไปไหนเนี้ยเขาจะขอไปด้วยตลอด
ค่ะ อืม
แล้วก็ก็จะพูดว่า เออแกรำคาญฉันไหม
โอ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
อืม
อืมไม่
อืม
นี่คนนี้เป็นคนนี้เนี่ย
นึกว่าเขาจะรู้สึกไง
คนนี้คือคนนี้
คนนี้คือคนนี้ชายที่อยู่
ใช่
ใช่อยู่ใน
ในทีวี
คนนี้
จออยู่ในจอ
เออ
ขอบคุณค่ะอืม
พอพอได้ยินว่าคุณแม่ ถามตัวเองว่า รำคาญฉันไหมเนี่ยในใจของลูกรู้สึกยังไงคะ
เออรู้สึกว่าอืมคือยังไงดีอะคือแบบไม่อยากให้แม่พูดคำนี้นะว่าว่าไปแล้วเพราะว่าเราทุ่มเทให้เต็มที่อยู่แล้วคือแบบไม่อยากฟังคำนี้อะเออ
เออไม่อยากให้เขาเสียใจเลย
เออแต่เขาก็พูดออกมาเราก็เราก็เสียใจหรือไงว่าอืมแบบแม่เขาไม่รู้อะอะไรอย่างเงี้ยคือแต่เขายังมีความรู้สึก
อืม ค่ะ ค่ะ
เออว่า
นี่ที่พูดเนี่ย สีแดงเนี่ยคนนี้
ใช่สีแดงที่พูดอยู่เนี่ยที่อยู่ในทีวี
คนเดียวกันเนาะ
คนเดียวกัน
คนเดียวกัน
แม่เนาะ
แล้วเขาเป็นใครเขาเป็นใครกับคุณแม่
เออ
เป็นหลานสาว
เป็นหลานสาว
<laughs>
<laughs> แล้วแล้วพี่บอยแบบขออนุญาตถามนะคะคือเราเคยแบบน้อยใจไหมว่าเอ๊ะที่คุณแม่แบบจำเราไม่ได้ว่าเราเป็นลูกเราบอกว่าเราเป็นหลานสาวเงี้ย
ค่ะ โอ้ยไม่เลย
อืม
เออ
ไม่เลยขำมากกว่า
<laughs> เออก็เลยทำให้ชอบถ่ายคลิป
<laughs>
ค่ะแล้วคือจะมีอะไรแบบตลกตลกออกมาอยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ้ยถ่ายคลิปลงดีกว่าเพราะว่า
อืม ค่ะ
อ๋อ
เท่าที่พี่เคยเห็นในช่องอื่นน่ะ
ครับ
เขาจะแบบเกรี้ยวกราดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะอะไรเงี้ยแต่แม่เรา
อืมอืม
เออ
ไม่เป็นก็เลยหยิบเอามาถ่ายธรรมชาติเลย
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ
พี่บอยเคยคิดไหมว่าทำไมคุณแม่ของเราไม่ถึงไม่เป็นแบบ หงุดหงิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเนี่ยคนผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยส่วนใหญ่คือเขาอาจจะแบบเหมือนกับแบบบอกไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการหรือหรือความที่เขาลืมอะไรอย่างเงี้ยอืมทำไม
อืมอืม
อืม
คุณแม่เราถึงแบบดูสดใส
แถวนั้นใช่ทั้งนั้น
แถวนี้คือแถวไหนคะ
ที่ยืนเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อตะกี้เออไปไหนมาคะไปไหนมา
อ๋อ วันนี้วันแม่เข้ามา มาแสดงความดีใจ
เอ
อ่า
อุ้ย อุ้ยแม่จำได้นะวันนี้วันแม่
อเป็นไงล่ะ
ทุกคนมามาสวัสดีคุณแม่ใช่ไหมคะ
อืม
เนี่ยถ่ายรูปใช่ทั้งนั้นเลยนะ
เออ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายกันอีกนะแม่นะเดี๋ยวเราถ่ายด้วยกันอีกแล้วเวลา
เออ
ครับ
ไปเที่ยวสนุกไหมคะคุณแม่คะ
สนุก
สนุกชอบใช่ไหมคะ
เออคุณแม่
มีกฎไหม
เดี๋ยวคนนี้ซื้อนมแม่ให้แม่คนนี้ซื้อนมมาให้แม่
โอ
อ่า
กินไม่ไหวเลย
้
โอ
กินไม่ไหวเลย
้
เออ เพราะเขาเห็นว่าคุณแม่ฟันยังดีไง
ฟันเต็มปาก
เออ
เออ
เขาถึงซื้อขนมให้คุณแม่กินแต่ว่าเวลาจะไปเที่ยวเห็นบอกว่ามีเพลงประจำด้วย
อ่าอ่า
ใช
ถ้าจะไปเที่ยวต้องร้องเพลงนี้
่ ใช่พอพอพอแบบว่าจะเที่ยวเนี่ยคือ มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่ให้คุณแม่ชอบเดิน
ค่ะ
เออเพราะว่าส่วนใหญ่คนป่วยก็จะไม่ชอบเดินอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
ใช่ใช่
แต่นี่ก็เรา
แต่ไปเที่ยวจะได้เดิน
อ่าเราก็บอกว่าเออแม่ต้องเดินเก่งๆนะ
ครับ
ค่ะ
ขยันเดินแล้วเราจะได้ไปเที่ยวกันบ่อยๆ
อ๋อ
อ่าพอเราเราเอ่ยชื่อปุ๊บแม่เขาจะร้องเขาเองนะแล้วก็เป็นเพลงประจำเลย
ฮะ
นี่วันแม่แห่งชาติฉันออกไปลำเลย
อ่ะแม่
ออกไปรำเลย
ชอบอ่ะ
ต้องรำประกอบเพลง
เพลงอะไรเพลงอะไร
เออ เออเพลงอะไร
เพลง
เพลง
ฮะเพลงอะไร
เนี้ยเดี๋ยว
คะ
อะไรเพลงอะไร
ร้องกันนะอ่ะแม่เพลงที่เราจะไปเที่ยวเราก็ได้เดินเดินเดิน
เดินเดินระหว่างก้าวหน้าเราต้องพากันเดิน
เออ
อ้าวเดินเดินเดิน
ทางไกลขอให้ไทยเจริญชัยโยชัยยะชัยชนะตลอดปลอดภัยชัยโ
ใจโย
เออ
ย
เฮ้
โอ้โห
เอ
ย น่ารักอ่ะ เออเนี่ยก็จะเป็นก็จะเป็นเพลงนี้
อ๋อนี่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 
นี่หลานทั้งนั้นเลยนั่น
ที่แบบเรารู้ว่า
อ้าว
ลูกสาว
น่ารู้
นั่นลูกสาวในหัวเราะน่ะ
อ๋อ
นี่ก็หลาน
อ๋อนี่เพลงเพลง
นี่หลาน เออคุณแม่มีลูกกี่คนคะนี่
ลูกเจ็ดคน
ลูกเจ็ดคน
คนนี้
แปดแปด
แปด
แปดคนแปดคนลูกเยอะนะแม่เนาะไม่เป็นไร
เออ ทดสอบทดสอบ
เนาะ
เออแล้วแม่รู้สึกยังไงที่ลูกทุกคนแบบรักคุณแม่มาดูแลคุณแม่
ทดสอบ
เขาก็รักซื้อขนมมาให้กินซื้อเสื้อผ้ามาให้แต่ง
อ่าแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ดีใจ
ดีใจดีใจ
ดีใจ
แล้วก็มีความสุขใช่ไหม
เออ
มีความสุข
อ่า
อ่าเนี่ยสำคัญ
ใช่
เดี๋ยวก็คนนั้นซื้อหนมมาให้แม่เดี๋ยวคนนี้ก็ซื้อหนมมาให้โอกินไม่ไหวเลย
ค่ะ เออ
ค่ะอืม
นี่เนอะเราได้เห็นรอยยิ้มของคุณแม่ก็มีความสุขเนอะพี่บอย
ใช่
ใช่ไหมคะซึ่ง พี่บอยมีเคล็ดลับในการดูแลไหมคะ
อืม
เนี่ยวันนี้นุ้ยเห็นแบบคุณแม่มีรอยยิ้มบางคน
อืม
อาจจะแบบต้อง
ฉันไม่ชอบตี
อ๋อไม่ชอบตี
โอ้ <laughs>
เนี่ยลูกลูกลูก
ไม่เคยตีลูก
ตกตกลงลูกแล้วใช่ไหมเป็นลูกแล้วใช่ไหม
รัก
สรุปเป็นลูกแล้วนะ
หลาน
<laughs>
ลูกเป็นหลานลูกลูกของของคนโน้น
โอ
อ๋อ
เป็นลูกของคนนู้นอี้กทีหนึ่ง
โอเคโอเค
คนที่ผมขาวเห็นไหม
อ่า
อ่
เอ
อ่าอ่าอ่า
า
อ
มีมีเคล็ดลับในการดูแลไหมคะ
ก็คือเอาอันดับแรกคือเราต้องอารมณ์ดีก่อน
ครับ
ค่ะ
เราต้องเราต้องเป็นคนมีความสุขก่อน
อืม
เราถึงจะให้คนอื่นได้
โอ
อืม
อื้ม
แล้วความสุขของพี่บอยคืออะไรคะ
เนี่ยค่ะ ก็คือทำอะไรก็ได้ที่อย่างชีวิตพี่คืออะไรที่มันมีความสุขง่ายๆอะไรเงี้ยแค่เห็นแม่ยิ้ม
ค่ะ
ให้แม่กินของอร่อย
ค่ะ
พาแม่ไปเที่ยว
ค่ะ
อืม
ให้แม่หัวเราะ
ค่ะ
ถ้ามีหนังจีนนะพาไปดูเลย
โอ้ ถ้ามีหนัง
<laughs>
หนังจีนภาคไทยนะ
จีนต้องพาไปดู
พากย์
ภาค
อ๋อภาค
ไทย
ไทยนะ
ชอบดู
ไทย
กำลังภายในไหมฮะ
เออ
ใช่
เออ
อ
ค่ะ
อ่า
า
ให้ให้คุณแม่พูดถึงลูกๆหลานๆที่ดูแลคุณแม่หน่อยสิคะ
เออ
แต่ทุกคนน่ารักทุกคนนะ
อืม
อือฮึ อยากจะขอบคุณอะไรไหมคะ มีอะไรอยากจะบอกกับหลานคนนี้ไหม
ก็ เราก็ดีใจอ่ะได้หลานที่ชอบถูกใจทุกคน
นี่
อืม
มีอะไรอยากจะบอกกับพี่บอยที่ดูแลคุณแม่มาอย่างดีไหม
โอ้เขาดูแลทุกคนอ่ะ
อ
เจือเสื้อผ้าสวยๆซื้อมาให้ใส่
ม อ๋อ
ชอบซื้อผ้าไหมมาให้แต่ง
โอ
ผ้า
โอ้
้
ไหมเออเออ
รักแค่ไหนคุณแม่คะรักหลานคนนี้รักลูกๆแค่ไหนคะ
โ
รักเท่ากัน
นี
เออ่ เนี่ยน่ารักมากเลย
รัก
เออ
คือบางทีบางคนมีน้อยมีมากใช่ไหมแต่เขาจะบอกว่ารักเท่ากัน
อืม
อืมอืม
ค่ะ
อืม
รักมากที่สุดเท่ากัน
รัก
ครับ
ทุกคนเท่ากัน
โอ
อื้ม
น่ารักมากๆนะคะวันนี้มาเติมเต็ม
ครับ อืม
หัวใจที่อิ่มเอมนะคะนี่หลานๆก็น้ำตาซึมนะคะ
<laughs>
คือเอาจริงๆเป็น
ตรุษจีนนะ
ค่ะ
แตะเอียกัน
แตะอ๋อได้แตะเอี
อ๋อ
อ่า
ยมามาให้เท่าไหร่มามาให้เท่าไหร่
ให้ถูกที่สุด
แต่รักเท่า
<laughs> ไม่มีผิด
ลูกหลาย
กันไง
แต่รักเท่ากัน
คน
ไม่มีผิดให้ถูก
ความรักสำคัญที่สุด
ลูกหลายคนก็ให้น้อยหน่อย
อ๋
อ่า
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อเอาวันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะต้องขอ
ครับ
เขาบอกโอ้แม่ให้ดีใจฝากธนาคาร
ขอบคุณ ค่ะ
โอ
นี่อ๋อไป้ฝากธนาคารเป็นขวัญถุงเนาะ
ครับ
อืม
งั้นสุดท้ายให้คุณแม่อวยพรเลย
อ่ะแม่อวยพรเลยแม่อวยพรทุกคนเลย
วันแม่อวยพรทุกคนเลย
เอออวยพรทุกคน
เออ
ค่ะ
ให้อะไรบ้าง
มีแต่ความสุขความเจริญ
โอเค
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกรวยไหม
รวย
อ่
นี่
รวย
า
สาธุขอบคุณแม่
สาธุ
ให้คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงนะค
วราและพี่บอยค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ครับขอบคุณ
ให้คุณแม่แข็ง
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
แรงนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะกลับมากับรอบวันค่ะคุณผู้ชมค่ะจากพนักงานพาร์ทไทม์กลายมาเป็นเจ้าของร้านได้อย่างไรต้องถามคุณเซนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเซนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ซึ่งอันนี้ก็คือไปเซ้งมา
ครับ ใช่ครับ
จากการที่เราเป็นพาร์ทไทม์
ใช่ครับ
ยังไงคะ
ก็เริ่มจากการที่ผมมาทำพาร์ทไทม์กับพี่เจ้าของร้านคนเก่าตั้งแต่ม
ค่ะ
สี่
โอ้
อืม
ทำตั้งแต่ม สี่จนถึงปีหนึ่ง
ใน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 ตำแหน่ง
ก็
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ฮะ
ทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างครับ ก็คือเราทำตั้งแต่ผัด
<laughs> ฮะ
เก็บจานล้างจาน
เตรียม
อ๋อ
เตรียมของใช่ก็เป็นทุกอย่าง
ของ
เป็นผู้ช่วยเขาเลยอ่ะ
ให้เธอแล้ว
ใช่ครับ
ดีนะเนี่ย
เออเออ
เออแล้ว
ได้ผัดด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วไปยังไงมายังไงพี่เซ้งเป็นเจ้าของร้านเลยคะ
ใช่ครับ แล้ว อาพอผมทำถึงสักปีหนึ่งเราก็เริ่มเรียนหนัก
ค่ะ อ๋อ
พอเราเริ่มเรียนหนัก ก็ขอพี่เขาบอกว่าขออนุญาตไปเรียนก่อน
อ๋อ
ลาออกก่อนขอออกก่อนอะไรอย่างนี้ครับแล้วพอหลังจากผมเรียนจบกลับมาเนี่ยตัวพี่เขาเองอ่ะไปทำธุรกิจใหม่
อือฮะ ค่ะ
ซึ่งเขาก็เห็นว่าเราอะว่าง
อืม ค่ะ
และคิดว่าไม่ต้องสอนอะไรกันแล้ว
อ๋อ
เพราะรู้ทุกอย่างแล้ว
รู้
ใช่ก็เลยเสนอ
อ๋อ
เออ
ว่า เอ้ย มาเซ้งต่อจากพี่เขาไหม
อ๋อ
อ๋อพี่อ๋อ
ใช่แล้วช่วงนั้นน่ะยอดขายมันไม่ดีด้วยครับ
ครับ
ครับ
ยอดขายมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ จาน สามสิบ จาน สี่สิบ จาน
อุ้ย
แล้วเราก็โอเค เราคิดว่าเราทำได้ เราก็มาเซ้งต่อจากพี่เขา
อ่ะฮะ
พอมาเซ้งปุ๊บช่วงแรกๆก็ขายยอดเท่าเดิมครับ แต่ว่าเราก็พัฒนาปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้มันเป็นแบบเป็นตัวเรามากขึ้น
จ้ะ
อ่า
เช่น
เช่น
อะไรที่เป็นตัวพี่เซนเออ
เราเติมอะไรลงไปเออ
เส้นครับ
เส้น
เส้น
เส้นใช่
อะไรบ้าง
ทำไมเอ่ย
เราจะทำให้มันกรอบนอกนุ่มใน
อ่า
ฮะ
อ่า เพิ่มความหอมเข้าไป ครับผม
อ๋อ กรอบนอกนุ่มในเพิ่มความหอมเข้าไปอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่พี่เซนคิดขึ้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหรอ
ค่ะ
เราชอบทานแบบนี้ณเวลาที่เป็นพาร์ทไทม์เราก็ทำกินเองแล้วเราก็ทำขายแบบนี้เลยครับ
จ้าจ้า อ๋อแล้วอันนี้คือไข่ออนเซนนี่คือพี่เพิ่มมาด้วย
อุ้ย
ใช่ครับ
เราเราใส่เข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ
ก็คือ top ได้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
หรอ
มึง
ปึ้งเข้าไป
หืม
ยังไงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเธอไข่ไข่เขาไปไหน
คือเส้นพี่อยู่ไหนก่อนตอนนี้ผมเห็นแต่เครื่องเต็มไปหมด นี่ผมตักไปหนึ่งคำผมคิดว่าจะมีเส้นไม่มีเส้นอีก
เออพี่ เหรอ
ใส่เส้นอยู่นะ
ครับใส่ครับ
ก็คือให้เครื่องจุก
เนี่ย
ใช่
เออ
เนี่ยตัดไปไข่อีกอ้าว
แล้วต้องอะไรนะ กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมเออและเห็นว่าจริงๆพี่มีหลายเส้นด้วย
ใช่ครับ มีครับมีมีสี่เส้นครับทั้งหมด
ใช่ปะ โอ้
ครับผม
อันนี้คือเพิ่มเองด้วยไหมฮะหลังจากที่เรามาเป็นเจ้าของร้านแล้ว
ใช่ครับ ก็จะมีเพิ่มเป็นเส้นโซบะ
โอ้
ฮะ
ครับผม แล้วก็จะมีเป็นวุ้นเส้นเกาหลี
โอ้
อ่ะฮะ
ครับผม แล้วก็จะมีเป็นเส้นทาโร่ ที่เป็นอยู่แล้วมาอยู่แล้วกับพี่เขาก็คือเส้นทาโร่เส้นใหญ่
อืม อืมอืมอืม
เรามาเพิ่มเส้นโซบะ
อืม
อืม
กับวุ้นเส้นเกาหลีเข้าไปครับผม
ๆมี option เพิ่ม
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยแต่เหนียวนุ่มจริง
อร่อยมาก
อืมพอมีไข่ออนเซ็นเข้ามาเชื่อมอ่ะ
หอมมากเลย
มันดูกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นอ่ะ
อืม
แต่หอมเตาถ่านมาก
อืม
พี่ อันนี้คือยังไงเทคนิคของพี่เองหรือยังไงฮะ
มันเป็นความพิเศษของเราที่เราทำมันด้วยเตาถ่านครับ แล้ว
อืม
ค่ะ
มันจะได้ความพิเศษของถ่านกระทะกลิ่นของมันจะเข้าไปคลุกเคล้า
เฮ้ย
ให้มันเป็นความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวจันเนี่ยครับ
หรอ
ครับผม
จนด้วยความอร่อยเนี้ยยอดขายจากยี่สิบจาน
อืม
สามเออ
ตอนนี้เป็นเท่าไหร่คะ
เป็นไงฮะ
ก็ ค่อยๆกระเถิบจนมาทุกวันนี้ก็จะมาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย จานแล้วแต่วันครับ
ว้าว
อืม
เฮ้ยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ
ดีใจอ่ะอืมแล้วปลาท่องโกะพี่ทำไมไม่เหมือนคนอื่นนะคะ
อ๋อผมซื้อร้านที่รู้จักกันครับ
<laughs>
แต่ว่าเราคัดร้านที่ดีที่สุดครับ
ไม่ทำเองเหรอ
เออต้องคัดบ้างอะไร
เหรอ
<laughs> ใช่ครับ
บ้าง
แล้วซึ่งวัตถุดิบวัตถุดิบของเราก็คือไงใช่เหมือนเดิม
วัตถุดิบหมายถึงว่าพวกไก่พวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
พวกไก่ก็จะเป็นไก่ออร์แกนิกนิดนึงครับ
อื
ก็คือ
ม
อืม
อืม
ส่งมาจากฟาร์มโดยตรงเลย
อืม ซึ่งข้างหน้าเนี้ย
ชอบ
ก็คือเป็นเส้นเส้นที่แตกต่างกันออกไปก็
ใช่
จ้ะ
คือ
ครับ
อ่ะแหวกแหวก
อันนี้คือเส้นอะไรเส้นราเมงใช่ไหม
อันนี้เป็นโซบะครับ
อ๋อโซ
โซ
โซบะ
บะโซบะ
บะ
โซบะ
ใช่
โซบะขออภัยเออ
จ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นเกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นวุ้นเส้นเกาหลีแล้วก็จะเป็นเส้นทาโร่ครับ
เส้นเกาหลี อ่
มันชื่อทาโร่
เธอเธ
า
เส้นปลาเส้นครับ
อ เธอสิเธอลองเธอลองเออร้านอยู่ไหนจ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร้านอยู่ถนนแฮปปี้แลนด์สายสองครับ
อือหือ
เปิด อังคารถึงอาทิตย์จะหยุดทุกวันจันทร์ครับผม
อ่าวัน
อื
เที่ยงถึงสี่ทุ่ม
ม
วันนี้เปิดไหม
วันนี้ไม่เปิดครับมาถ่ายรายการ
โอเค พรุ่งนี้เปิดไหม
พรุ่งนี้ก็ยังไม่เปิดครับ ไปอีกรายการหนึ่งครับ
เอ้า อุ้ย
เอาหืมแม่เขาดัง
อุ้ยดัง
ขายดีอ่ะ
เปิดเปิดวันไหน
เขาเขาไปตามเขาโทรไปดีกว่านะ
เปิดวันไหน
น่าจะกลับมาเปิดอีกทีนึงวันวันเสาร์ครับ
โทรไป
วันเสาร์อาทิตย์ครับผม
โอเค
วันเสาร์ตามไปกินจ้ะ
อ่ะเสาร์อาทิตย์ตามไปกินได้อยู่ตรงแถว
ครับผม ครับ แฮปปี้แลนด์สายสองครับผม
กับชื่อร้าน
ก๋วยเตี๋ยวคู่ไก่แฮปปี้แลนด์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ
เออ
เออไปลอง ไปลองลิ้มชิมรสฝีมือได้ไม่ผิดหวังค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ครับ ขัอบคุณ
บ
ค่ะ
ตอนนี้หนุ่มๆวง ETC
จ้า
เขามาพร้อมกับเพลงใหม่ซึ่งไปร้องร่วมกันกับ พี่วง The Parkinson นะคะ มาร่วมร้องเพลงนี้แล้วกระแสดีมากเพลงเพราะมากเลยแล้วคนบอกว่าคิดถึงวง
เออ
ETC ตอนนี้พี่เขามารวมตัวกันแล้ว และที่สำคัญกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย แต่ว่าวันนี้เขาเอาเพลงใหม่ มาร้องให้เราฟังเลยดีกว่านะคะ ก็คือเพลงเมื่อไหร่จะบอก อันนี้คือไม่ได้ว่าต้องรอคำตอบนะคะ
ไม่ไม่ได้เป็นคำถามนะเออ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 
ไม่ได้เป็นคำถามเป็นชื่อเพลงเขาว่าเมื่อไหร่จะบอก ETC ค่ะ
Oh, yeah. Ooh. เหมือนฉันไม่เห็น เหมือนฉันไม่ว่า เหมือนฉันไม่รู้ เหมือนธรรมดา เธอเลยจะโกหกฉันง่ายๆ ที่ฉันไม่ถามว่าเขาเป็นใคร แค่ไม่อยากรู้ เริ่มกันตอนไหน รู้สึกผิดไหมที่ทำร้ายกัน Oh baby มันชัดสุดจนไม่ต้องถาม กับสิ่งที่ได้ทำกับฉัน เหมือนแค่เพียงรอให้เธอไปกับใครคนนั้น แล้วเธอจะรออะไร เมื่อไรที่เธอจะบอกกันสักที ว่าเธอไปเจอใครอีกคนแสนดี เขาได้เข้ามาแทนที่ฉันทุกอย่าง และไม่มีทางจะกลับไปเหมือนเก่า อย่าทำเป็นเหมือนว่าเรายังเหมือนเดิม ไม่ต้องมาเสริมเติมแต่งเรื่องเรื่อยไป เพราะคำที่เธอหลอกลวงกับฉันโกหกอยู่ทุกวันแท้จริงได้ซ่อนใครไว้ เมื่อไรจะบอก เมื่อไรที่เธอจะบอกกันสักที ว่าเธอไปเจอใครอีกคนแสนดี เขาได้เข้ามาแทนที่ฉันทุกอย่าง และไม่มีทางจะกลับไปเหมือนเก่า อย่าทำเป็นเหมือนว่าเรายังเหมือนเดิม ไม่ต้องมาซ้ำแต่แต่งเรื่องเรื่อยไป เพราะคำที่เธอหลอกฉันโกหกอยู่ทุกวันแท้จริงได้ซ่อนใครไว้ เมื่อไรจะบอก Oh, yeah, yeah, yeah. Ah, oh, baby. Oh, เพราะการที่เธอหลอกลวงกับฉันโกหกอยู่ทุกวันแท้จริงได้ซ่อนใครไว้เมื่อไรเธอบอก
พี่
เชิญทางนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ พี่ พี่พี่ดีซีเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
โอ้โห
ไม่ให้ใครยืนเลยหรือไง
ทำไม
ร้องขนาดนี้ณเวลานี้แล้วร้องได้ขนาดนี้พี่หนึ่ง
อันนี้ค่ะ เออ เมื่อกี้แม่บอกว่าอะไรนะกับออฟบอกว่าอะไรนะ
ฮะ ฮะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนเหมือนเปิดเทป
เหมือนเปิดเทปนะฮะเหมือนเทปเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนฟังเปิดเทป รู้เลยเนาะ
เออเหมือนเทปเลย
บอกยุคเลยนะฮะ
อ่า
เพราะมากเพราะมากจริง
อุ้ยเพลงนี้ดีมากแล้วไปยังไงมายังไงถึงมาร่วมงานกับ The Parkinson คะ
เพลงนี้ก็จริงๆ อี ที ซี เรามีรายการ อี ที ซี ชวนมาแจม
จ้ะ
ใน YouTube แล้วก็เรามี
ค่ะ
guest เนี่ยเป็น The Parkinson ตอนหนึ่งครับ
อือฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันเป็น อี พี ที่แบบเฮ้ย work มากรู้สึกว่าเคมีมันเข้ากันมากอะไรเงี้ย
มันดีมาก เออล่องเสียงพี่กับล่องเสียงคุณพี่เขา
ใช่มันแบบเป็นร่องที่แบบพอเล่นด้วยกันแล้วมันแบบมัน
เออเออ
มันใช่
อินฮะมันอิน เราก็เลยแบบ
มันต้องไปต่อ
เออ
ชวนเข้ามาในคอนเสิร์ตใหญ่ อี ที ซี
อ๋
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคอนเสิร์ต
อ
อี ที ซี ชวนมาแจมครับ
จ้าจ้า
เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยไหนๆสองเดือนก่อนก่อนที่จะคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเรามาทำเพลงด้วยกันสักเพลงดีกว่า
อือฮะ ครับ พี่มีเวลาแค่สองเดือนพี่ทำเพลงกันเลยเหรอฮะ
ใช่
ฮะ
<laughs> มัน
พี่สามารถทำเพลงได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ สองเพลงที่ที่ก่อนก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ไงแต่เราทำเราทำก่อนหน้านั้น
อ่ะฮะ อ๋
จ้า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 
อ่า
อเออ
เออแล้วที่มาเพลงนี้ล่ะคะมาได้ยังไง เมื่อไหร่จะบอก
ที่มาเพลงนี้ ก็จริงๆเราก็นัดคุยกับน้องน้องการพากินสันนะครับน้องการก็เป็นคนเขียนเนื้อทำนองมาแล้วเราก็มาทำดนตรีด้วยกัน
อ่าฮะ โอ้
อ๋
เหรอ
ใช่
อ
พี่โซ่ช่วยอะไรไหมคะเรื่องนี้
<laughs> ช่วยช่วย
เพลงนี้
ช่วยกันครับ เราก็เวลา
ช่วยกันช่วยกัน
ทำเพลงเราก็จะไปสุ่มกันอยู่ห้องอัดบ้านพี่
อ่ะฮะ
ใช่
หนึ่ง
อ๋
จะมาอยู่บ้านพี่
อ๋อ
อแต่เมื่อกี้หนูเห็นพี่มิงกับพี่โอเล่ยืนเฉยๆนะคะ
ลุยกัน
ให้จังหวะ
วันนี้
ทำอะไรพี่
ให้จังหวะ
เมื่อกี้พี่
วันนี้มา
อยู่
ทำอะไร
วันนี้เป็นเป็นคอรัสนะว้
อ๋อ
เออ
าวันนี้เรา
เออหนูเห็น
เออเออเออ
ไม่ได้ขนมากันทั้งวง
พี่บี อ๋ออุปกรณ์อุปกรณ์อ่า
เลยเป็นเวอร์ชันพิเศษเป็นเวอร์ชันพิเศษ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากเห็นแบบจัดเต็ม
จัดเต็มครับ
จะต้องไปเจอกันในคอนเสิร์ต
ใช่
ซึ่งคอนเสิร์ต อี ที ซี นะคุณผู้ชมค่ะไปเลยที่ทุกคนต่างบอกว่าไปดูแล้วก็อยากดูอีกแบบเรื่อยๆเพราะว่าคุณภาพมากๆเออ
ขอบคุณมากปีที่แล้วนุ้ยก็ไปดู
ใช่
ยืนเย้ยวเย้ยวอยู่ข้างหลัง
ถูกต้องสนุกมากอืมแล้วปีนี้ล่ะคะพี่มีอะไรพิเศษ
ปีนี้ก็ ก็ปีนี้เป็น อี ที ซี ชวนมาแจมคอนเสิร์ตมันก็จะมีความพิเศษก็คือแขกรับ้เชิญที่จะมานี่แห
ค่ะ โอ
โห
ละครับ
ค่ะ
เราก็ได้เชิญแขกรับเชิญต่างๆมาก็จะมีนี่ The Parkinson มาแน่นอน
ค่
อ่าฮะ
แล้วก็มี
ะ
มี
พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก
ค่ะ
แล้วก็มีไทม์ไทยครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีน้องโอ๊ตปราโมทแล้วก็มีโบกี้ไลออนนะครับเป็นหนึ่งสาวในงานนี้ครับ
ว้าว
อืมแล้วความพิเศษนอกจากศิลปินที่มาแจมมีอะไรอีกไหมคะ
ก็เราจะแจมเพลงของก็เป็นเพลงของศิลปินแหละแล้วก็
อือฮึ
จะได้ฟังเพลงในเวอร์ชันใหม่ๆกัน
อ่า
ค่ะ
อืม
ที่แบบมา rearrange กันใหม่เจอกันยังไงจองบัตรที่ไหนคะพี่
ใช่ ก็จองบัตรได้ที่แอปพลิเคชัน The Concert ครับ
ครับ
ก็คอนเสิร์ตมีวันที่ หก กันยายนที่
ใกล้แล้วนะ
ยู โอ บี Live ครับ
อ่าฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนบอกว่าก็ไปซื้อบัตรไว้แล้วแหละแต่ยังพอมีอยู่
ครับ มีอยู่ครับ
สำหรับบัตร
ค่ะ
มีอยู่ครับ
นั่นเองนะคะไม่อยากให้พลาดคอนเสิร์ตนี้นะคะ
เออ ใช่แล้วรีบจับจองบัตรกัน
ครับผม
อี ที ซี ชวนมาแจมนี่ขอบคุณพี่ๆ
ค่ะ
อี ที ซี ค่ะ
ขอบคุณค่ะ